ก็ไม่เกิดนะคะก็ไม่เกิดบัญชีมีปัญหาแต่ว่าของท่านคงจะไปแชร์หลาย
ชมพูคือภาชนะ
เราจะไปแชร์กลุ่มหมายถึงว่ากลุ่มที่เราสมัครลงในกลุ่มหลายๆกลุ่ม ก็ขออนุญาตนะคะภาษาบ้านเราท้องถิ่นเรามันพูดได้อยู่แต่ว่า เนื่องจากว่า ทำเหมือนกันค่ะในแต่ละวันนะคะอ๋อบ้านสันกลางบอกว่าในแต่ละวัน ใช่ค่ะ นะคะ หลายๆกลุ่มท่านคงจะไปแชร์หลายกลุ่มเกินไปในคลิปหนึ่ง เนี่ยแค่2กลุ่มก็พอ2กลุ่มหรือ3กลุ่มก็พอเห็นเราเองเป็นทีละคนทีละ2คนคุณสมควรบอกอย่างนั้นนะคะก็คงจะจริงของท่านนะคะ ยายเหรียญกดผิดระเบียบกว่าจะไปเจอนู่นกว่าจะไปเจอนี่ คลิปเรียววันละ3คลิป กลุ่มเกินไป บัญชีของท่านเลยถูกระงับไป6วันท่านบอกว่าอย่างนี้ท่านก็เลยแนะนำว่าบัญชีนั้นก็ อาจจะเป็นธนาคารที่3ที่ยังไม่สะดวกกับการใช้อยู่ใน Facebook ตอนนี้นะคะ สำหรับยายแค่2กลุ่ม ก็ไม่เกิดนะคะก็ไม่เกิดบัญชีมีปัญหาแต่ว่าของท่านคงจะไปแชร์หลาย แม่บอกว่า ในแต่ละวัน ใช่ค่ะโอ้ย ก็คงอย่างนั้นนะเนาะคุณริวแล้วค่ะตั้งแต่วันที่3ตุลาผ่าน ริว ทุกขั้นตอนค่ะโอ้ ก็ดีแล้วค่ะอยู่ทางระยองนี่ก็อุดมสมบูรณ์ดีเนาะพืชผักผลไม้อะไรก็สมบูรณ์ดี บอกว่าอะไรนะคลิปยาวคลิปยาวเราส่งคลิปยาวไปแล้ว <coughs> เขาก็จะบอกให้เราว่ากด แปลว่าส่งคลิปรีวเยอะมากเลยนะคะคุณแม่เนาะแม่ คุณแม่ยายเหรียญเนี่ยยายเหรียญเนี่ย ขอ ไปนั่งสายการบินดอนเมืองนู่นแหละค่ะไปจังหวัดเลยนะคะ เดินทางเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้นะ แม่น้องที่ทำได้สม่ำเสมอนะคะคุณยายเสงี่ยมก็พยายามทำอยู่เหมือนกัน พยายามทำอยู่เหมือนกันแปลก็ยังไม่ออก ขอบคุณยังไงก็ขอบคุณที่แวะมา ให้กำลังใจ ดีใจค่ะคุณพวง สำหรับคนที่ เมื่อเช้านี้เขาบอกว่าคุณยายดูคลิปหนึ่งท่านไปเที่ยวชลบุรีเพิ่งมากัน
หนูจะเอาชุด
เหนื่อยชุดอะไรคะลูก
เอาชุด
หาดูลูกหาดูหาดูหาดู ยังบ่เคยไลฟ์เลยจ้าคุณยายเหรียญว่านะคะ คุณยายเหรียญว่ายังไม่ จะสู้ต่อไปเรามาค่อนทางแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆ ก็คงจะเป็นกำลังชาวครีเอเตอร์ ติดกระแส ทุกๆคนสวัสดีนะคะบ้างไหม นี่ก็มีคุณ บ้านสารกลางคุณสมควรคุณยายเหรียญคุณพวงคลิปสดของเราเนี่ย คลิปถ่ายสดของเราเนี่ย
เอาผ้าไปตั้งสอง
คลิปถ่ายสดของเรานี่นะคะ ไลฟ์สดตอนไหนอาจจะจดไว้ถามแล้วจะอาจจะจดไว้แล้วก็ ไปพาลูกหลานไปเที่ยวชลบุรีพึ่งข้อมูลอะไรก็ยังจะไม่ได้เล่าอะไรมากเพราะว่าทุกคนก็จะรู้ดี การที่รู้ดีแล้วเราจะไปคุณยายหนึ่งบอกคุณยายหนึ่ง ขยันจังเลย ไม่ขยันได้ยังไงคะคุณยายหนึ่ง <coughs> ขอสวัสดีแม่บอกว่า ในแต่ละวัน ใช่ค่ะโอ้ย ก็คงอย่างนั้นนะเนาะคุณ น้องขามีอะไรลูก ค่ะก็แวะทักทายกันได้นะคะเพราะว่า ชาวครีเอเตอร์ทุกคนก็ จะทำหน้าที่เหมือนกันทุกคนนะคะอะไรดีๆ ข้อมูลอะไรดีๆที่ผ่านไปแล้วมีประสบการณ์ไปแล้วก็แนะนำคุณยายด้วยนะคะคุณยายก็ยังอยู่นะคะ story เราก็ไม่ขาดให้ต้องใส่อยู่เป็นประจำนั่นแหละค่ะ สามเหมือนไว้ ก็รอนาทีนี้แหละค่ะ หลายๆคนก็ออกมาให้กำลังใจ จากบ้านแล้ว ก็เลยมานั่งลองดูสักรอบหนึ่งเพราะว่าตอนไปทะเลนั่น บางทีก็ไม่ได้เต็มที่เวลายังไม่ปกตินะคะเวลาปกติก็คือ4 โมงเช้ากับบ่าย 2อันนั้นเวลาที่ว่าเราจะให้ข้อมูลอะไรไปมากมายอะไรก็ไม่ได้นะคะทุกคนก็จะ ค่อยๆพูดไปท่านบอกว่า ตัดไปใส่ ริว ได้ ไอ้นั่นน่ะ เราก็ มันก็ตัดไปตาแล้ว ก็อบอุ่นค่ะ นึกว่าจะไม่มีใครแวะเข้ามา ถ้าใครผ่านมาเห็น สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆ พูดอะไรจะจาอะไรเราก็กลัวจะผิดกฎไปเที่ยวไปอะไรก็ ถ่ายรูปอะไรเราก็ระวัง ระวังกลัวจะผิดไม่สำเร็จอีกทำไปแล้วก็ยังกระเด็นออกมาอีกยังไม่สำเร็จท่านบอกท่านเสียดายรายได้ที่ท่านมีท่านเสียใจเป็นเดือนดีนะคะสวัสดีทุกๆคนและยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ใหม่ๆคุณแม่สารกลางนี่ก็มาให้บ่าย 2นะก็ว่าเวลาปกติกับ4 โมงเช้าแต่ถ้าหากว่ามีเวลาอย่างนี้ พอที่จะทำได้ก็สำหรับยายแค่2กลุ่ม ก็ไม่เกิดนะคะก็ไม่เกิดบัญชีมีปัญหาแต่ว่าของท่านคงจะไปแชร์หลายกันนะคะ ยายเสงี่ยมดีใจที่ได้กำลังใจเข้ามาเพิ่ม นะคะไปด้วยกันจับมือกันไปเราจะไปคนเดียวก็ไม่ได้เช้ากลางวันเย็น ส่งให้สม่ำเสมอพร้อมทั้งไลฟ์สดพร้อมทั้ง สตอรี่เห็นเราเองเป็นทีละคนทีละสองคนคุณสมควรบอกอย่างนั้นนะคะก็คงจะจริงของท่านนะคะ ยายเหรียญสำหรับยายแค่สองกลุ่ม ก็ไม่เกิดนะคะก็ไม่เกิดบัญชีมีปัญหาแต่ว่าของท่านคงจะไปแชร์หลายไปเรื่อยๆถ้าได้1 ชั่วโมงบางคนก็เอา2 ชั่วโมงพูดไปเรื่อยๆบางคนผ่านมาก็จะ <coughs> ขอตัวทำกับข้าวค่ะ คุณยายเสงี่ยมสวนผสมผสานในหน้าโปรไฟล์ มาจากไปเที่ยวชลบุรีมาแล้ว ในสวนยาง <coughs> สวนยางสวนอ้อย วันนี้มาบ้าน เหลือแต่ stream จะทำมาคลิปยาว3 นาทีขึ้นไป ค่ะคุณแม่ค่ะเข้าไปดู กดเข้าไปดูปรากฏว่าเจอคลิปที่คุณยายถ่ายทำอาหารนะคะถ่ายทำอาหารแล้วไปติดนะคะยายเหรียญ ขอบคุณมากๆยายเสงี่ยมมาความรู้ไม่ค่อยเยอะ ความรู้สมัยก่อนยากนักยากหนาเลยค่ะคุณบ้างไหม นี่ก็มีคุณ บ้านสารกลางคุณสมควรคุณยายเหรียญคุณพวงค่ะขอบคุณที่กดหัวใจ กด ถูกใจให้นะคะ มาเป็นเพื่อนกันก็ขอบคุณมากๆขอบคุณไปนะคะก็ตัดไปเราก็กดตัดไปอันนั้นมันก็ จะเป็นผลดีด้วยใช่ไหมคะรวมให้คลิปเป็นคลิปเร็วของ ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เสงี่ยมเนี่ยช่องเล็กช่องน้อย ตัดไปใส่ ริว ได้ ไอ้นั่นน่ะ เราก็ มันก็ตัดไปค่ะทุกคนจนจำไม่ได้แล้วล่ะว่าใครบ้าง บางคนตามคุณยายมาดูคลิปคุณยายไลฟ์สดเขาบอกว่าคลิปของคุณยายนั้นไป ติดขวดนม ไปติดขวดนมกับขวดน้ำที่ตั้งอยู่ข้างฝากฎผิดระเบียบกว่าจะไปเจอนู่นกว่าจะไปเจอนี่ คลิปเรียววันละ3คลิป ครีเอเตอร์ที่ดีผ่านมาเจอก็เข้ามาแวะให้กำลังใจกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย <coughs> ถ้าหากมีข้อมูลเลย ยายหนึ่งบอกว่าคุณยายขยันจังเลย จ้าคุณยายหนึ่งจะขยันให้ได้มากๆนะคะ เสมอจริงๆนะคะ
ยาย
คุณแม่ส่ง
อันนี้ยาอะไรอ่ะ
<coughs> คุณแม่ส่งให้ส่งได้สม่ำเสมอทุกวันเลยเหรอคะหนูอย่าไปกินไปเรื่อยๆถ้าได้1 ชั่วโมง บางคนก็เอา2 ชั่วโมง พูดไปเรื่อยๆ บางคนผ่านมาก็จะพวกที่อยู่รุ่นกลางๆเนี่ยจะได้เครื่องมือกันหมดแล้วถามพวกเพื่อนๆดูก็ว่าได้แล้ว แต่ว่าพวกเรายังไม่พอนาทีก็60 กว่าปีที่แล้ว <laughs> การศึกษาก็ยังไม่ค่อยจะตื่นตัวกันสักเท่าไหร่ขอบคุณสามดวงตา นี่นั่นเนาะคนไปอาบน้ำไปสระน้ำอะไรเราก็หลีกๆเลี่ยงๆไปก็ไม่ค่อยได้เต็มที่ ไม่ค่อยได้ทำเต็มที่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเราก็ตั้งใจจะดู ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจจะดู แต่ว่า รายชื่อแรกๆน่ะ ไม่ค่อยจะเห็นแต่พอถ่ายสดไปแล้วเนี่ย ก็จะ รุ่นกลางๆรุ่นกลางๆก็จะคงจะได้อย่างนี้ ถ้าใคร ได้นาทีทันก่อนคนนั้นก็จะได้ตั้งค่า มากเลย แล้วเราก็จะไปเจอกันในคลิป